ความหมายของคำ
ความหมายของคำ
เอาล่ะ สืบเนื่องจากเมื่อสักครู่นี้
สักครู่นี้
ถี่ลอดตาช้างห่างลอดตาเลนแปลว่าอะไรนะครับ
เด่น ไม่รอบ
ถี่ลอดตาช้างห่างลอดตาเลนเนี่ยแปลว่าไม่รอบคอบทุกคนเข้าใจแจ่มแจ้งดีแล้วนะครับ
ใช่ครับน้องจะมีตรงถามอยู่นิดนึงอะครับ
ครับน้องเจมสงสัยอะไร
คำว่าช้างเนี่ยน้องเจมเข้าใจครับ
ครูทอมก็รู้จักช้างอ่ะ
แต่ คำว่าเลนนะสิครับน้องจำสงสัยครับ
ครับ
มันความหมายคือยังไงอะครับ
อ้าวน้องเจมสงสัยว่าเลนคืออะไร ระหว่างสัตว์ตระกูลเห็บเหา
สัตว์ตระกูลเห็บ
หรืออุปกรณ์จับปลา15 วินาทีจับเวลา
เออน่าจะใช่เขาว่าน่าจะใช่มากกว่าเคยคุณครูเคยพูดว่าถ้าเกิดใครมีเลนอะไรแบบเนี้ยให้หยุดโรงเรียนไปเลยก็ได้เดี๋ยวมันติดเพื่อนอะไรแบบเนี้ย
เลน ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก 5 4 3 2 1หมดเวลาแล้วครับ
ทีมฮอนฮูกตัดสินใจดีๆแล้วตอบว่า
ข้อหนึ่งค่ะ
ข้อหนึ่งค่ะ
ข้อ 1 นั่นก็คือ
สัตว์ตระกูลเห็บเหาค่ะ
สัตว์ตระกูลเห็บ
ทำไมถึงคิดว่าเลนคือสัตว์ตระกูลเห็บเหาครับ
ตอนนั้นคุณครูเคยพูดอยู่อะ
คุณครูพูดว่ายังไงบ้างเล่าให้ครูทอมฟังหน่อยครับ
คุณครูพูดบอกว่าถ้าใครมีเลนเนี่ยให้หยุด ไม่ต้องมาโรงเรียนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมาติดเพื่อน
อ๋อถ้าใครมีเลนเหมือนกับว่ามีเห็บมีเหา แบบนี้เนี่ยนะฮะห้ามมาโรงเรียนนะเดี๋ยวจะกระโดดไปศีรษะเพื่อน
เจอ
ทีมกอไก่ครับครูทอมถามนิดหนึ่งว่าถ้าทีมกอไก่ตอบทีมกอไก่จะตอบว่า
ข้อหนึ่งค่ะ
ข้อ 1 เหมือนกันเลยนะครับสัตว์ตระกูลเห็บเหาต้องมาลุ้นกันครับว่าเลนจะหมายถึงสัตว์ตระกูลเห็บเหาจริงหรือไม่คำตอบนี้เด็ดหรือไม่เด็ดครับอ้าวเด็ดหรือไม่เด็ดอ้าวเด็ดหรือไม่เด็ดอ้าวเด็ดหรือไม่เด็ดและคำตอบนี้เป็นคำตอบที่
เด็ดหรือไม่เด็ดครับ เด็ด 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 เด็ดครับ
เด็ดนะครับเลนก็คือสัตว์ตัวเล็กๆตระกูลเห็บเหานั่นเองนะครับจริงๆเลนเนี่ยเป็นคำที่เราใช้เรียกพวกสัตว์แบบตัวเล็กมากๆพวกแมลงต่างๆนะอาจจะหมายถึงพวกเห็บเหาไรหมัดนะครับสัตว์เหล่านี้นะครับสำนวนนี้นะครับถี่ลอดตาช้างห่างลอดตาเลนเนี่ยนะครับบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจคือที่มาของมันเนี่ยจริงๆแล้วตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยนะครับเขาพูดกันว่าถี่ลอดตัวช้างห่างลอดตัวเลนนะถึงแปลว่าไม่รอบคอบคือถึง เราลองนึกภาพดูสมมุติว่าเราทอผ้าถี่มากถี่มากปกติแล้วถี่ต้องไม่มีรูแต่นี่ถี่แค่ไหนแต่ช้างยังลอดได้ เห็นไหมนั่นแปลว่าเหมือนจะรอบคอบแต่จริงๆแล้วไม่รอบคอบนั่นเองนะครับเป็นสำนวนเปรียบเทียบกันไปนะครับอ่ะ